สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสลากกินแบ่งรัฐบาลเด่นหลักสิบล่าง สามตัวมาหนึ่งตัว งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้ ซึ่งถูกมาแล้วเก้างวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ จะใช้แถวที่สองบวกด้วยแถวที่สามบวกด้วยแถวที่หก บวกด้วยแถวที่เจ็ด แล้วก็บวกด้วยแถวที่สิบเจ็ด ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่มาบวกด้วยสองก็จะเลขเด่นตัวที่หนึ่ง บวกด้วยห้าก็จะได้เลขเด่นตัวที่สอง บวกด้วยหกก็จะได้เลขเด่นตัวที่สาม มาลองเช็คผลย้อนหลังกันก่อนเลยนะครับ เริ่มแต่งวดที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสามก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ดปีหกสาม ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกสี่เป็นสิบ สิบบวกศูนย์เป็นสิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้าผลการเลขท้ายสองตัวล่างคือสี่หก เข้าเลขสี่หลักสิบล่างเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งเดือนสิบสองปีหกสามก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหก สาม เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือแปดสี่เข้าเลขแปดหลักสิบล่างเป็นงวดที่สอง ผมข้ามไปงวดที่ห้าเลยนะครับคืองวดที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกสี่ ก็จะใช้ผลงวดที่สามสิบเดือนสิบสองปีหกสาม ศูนย์บวกสามเป็นสาม สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปด สิบหกบวกห้าเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือหนึ่งห้าเข้าเลขหนึ่งหลักสิบล่างเป็นงวดที่ห้า ผมข้ามไปงวดที่แปดเลยนะครับคืองวดที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่ก็จะใช้ผลของงวดวันที่สิบหกเดือนสองปีหกสี่ สองบวกสี่เป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบก็จะได้เลขเด่นศูนย์ สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือเจ็ดสามเข้าเลขเจ็ดหลักสิบล่างเป็นงวดที่แปด ต่อไปเป็นงวดที่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งมีนา สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกศูนย์เป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดก็จะได้เลขเด่นหนึ่ง สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่ก็จะได้เลขเด่นสี่ สิบเก้าบวกหกเป็นยี่สิบห้าก็จะได้เลขเด่นห้า ผลการออกเลขท้ายสองตัวล่างคือหนึ่งเก้าเข้าเลขหนึ่งหลักสิบล่างเป็นงวดที่เก้า ดูกันนะครับว่าสูตรนี้จะให้เลขเด่นสองหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่สิบหกมีนาคม เก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามก็จะได้เลขเด่นสาม สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหกก็จะได้เลขเด่นหก สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ดังนั้นคลิปนี้จะให้เลขเด่นหลักสิบล่างงวดที่หนึ่งเมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขสาม เลขหก ก็เลขเจ็ดนะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณสิบหกคลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ